สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเรามา react ฟิลิปปินส์กันนะครับ ในรายการซีลีก 2023 นะครับ ซึ่งฟิลิปปินส์เนี่ยส่งชุด U21 มาแข่งทั้งทีม ลูกนี้ไทยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ และนี่คือโดเรมอนอายุแค่ 23 ปีนะครับ แต่เป็นผู้เล่นที่อายุเยอะที่สุดในชุดนี้ของฟิลิปปินส์ ส่วนทีมชาติไทยเนี่ยก็ส่งน้องใหม่หลายคนให้ชิมลางการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นานาชาติด้วยนะครับ ผู้ชมในสนามเนี่ยเยอะมากครับแล้วดูท่ากระโดดนะฮะสวยมาก ตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมก็อยากจะกระโดดแบบนี้เหมือนกัน แต่ทำไมผมกระโดดไม่ขึ้น <laughs> มาครับไทยเสิร์ฟมาลูกนี้ ภาพไม่ค่อยชัดนะครับ ต้องขออภัย ภาพช้าไม่พอไม่ชัดด้วยนะครับ ต้องขออภัยจริงๆตัวลิเบโรของฟิลิปปินส์วันนี้เล่นได้ดีมากนะครับวิ่งรับลูกทั่วทั้งสนามเลย มาดูจังหวะนี้นะครับ จะเห็นว่าผู้เล่นของไทยเนี่ยยืนคุมพื้นที่ได้ทั้งหมดทั้งสนาม และใช้บล็อกถึง 3 คนครับ และฟิลิปปินส์จะเล่นบอลเร็วแน่นอนลูกนี้ ผมขอเดาว่าลูกเนี้ยถ้ามันเล่นบอลเร็วก็หยอดหลังบล็อก พอมันมีพื้นที่ว่างหลังบล็อกเนี่ยเยอะมากแล้วคิดว่าผู้เล่นไทยเนี่ยน่าจะวิ่งไม่ทันนะครับ และลูกนี้ก็ตบทะลุบล็อกไปที่แดนหลัง ผมงงมากว่ามันทะลุบล็อกไปได้ยังไงครับ แต่ก็ช่างเถอะมันทะลุไปแล้ว ฟิลิปปินส์ชุดนี้เนี่ยเล่นดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะ นี่แค่U21นะครับ แต่เขาพัฒนาไปเร็วมากในจังหวะการเล่นต่างๆ มาดูจังหวะนี้ครับ เปิดบอลแรกมาดี ข้ามกลับมาที่ฟิลิปปินส์อีกครั้ง อย่างที่บอกครับฟิลิปปินส์ชุดนี้เนี่ยกล้าเล่นแล้วก็มั่นใจมากๆ เขาเนี่ยไม่ได้กลัวแพ้นะครับ แต่การได้มาเล่นกับทีมชาติไทยเนี่ยมันเป็นการเพิ่มประสบการณ์ มาดูจังหวะสุดท้ายครับ แพ้ไม่กลัว กลัวจะไม่เล่นกับทีมไทยมากกว่า จังหวะนี้ของผู้เล่นฟิลิปปินส์เนี่ยสามารถเลือกเล่นได้เลยนะครับ ว่าจะตบหรือว่าหยอดหลังบล็อกตามที่ลูกศรสีแดงชี้เอาไว้ ก็อย่างที่บอกครับมาถึงขนาดนี้แล้วขอฟาดใส่ทีมระดับโลกสักทีได้ไหม แพ้ไม่กลัวนะครับ คือมาแข่งคราวนี้เนี่ยมาขอประสบการณ์ล้วนๆ เมื่อมั่นใจเนี่ยก็ตบใส่บล็อกไปเลยทำได้ดีมากครับลูกนี้ของฟิลิปปินส์สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ผมจะมีลูกจังหวะแบบไหนลูกประทับใจแบบไหนเจาะลึกแบบไหนมานำเสนอเนี่ยอย่าลืมติดตามมานะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้กำลังใจเราด้วยนะ